สวัสดีครับ ผม วันนี้ถ่ายทำนอกสถานที่นะฮะก็คือ
เราเรา
เรามาอยู่กันที่ อ่าชี้ชี้ไปนู่นเลย
อันนี้นะครับเรามาอยู่ที่นะครับศูนย์ Triumph นะครับ เอ็ม ทูอุบลราชธานีครับ
อ่าที่บนโทรศัพท์
มีตังจ่ายกันเนาะ คุณมาทำอะไรครับที่นี่ครับ คุณมาทำอะไรอ่ะ
มามาดูรถครับแล้วก็มา test รถดูครับแปดแปดเก้าสองสาม
อ่า
เซ็นไปที่หรือเปล่า
ไม่เป็นไรอันนี้ข้ามก็ได้อันนี้
กำลังคิดอยู่เอากู
เดี๋ยวเกียร์ speed สี่ร้อยผมเขียนให้เพื่อที่สนใจเกียร์ทับเลย
กูโดด
จะลองตัวพันไหมเนี่ยผม
อยู่อยู่ๆกูโดดขึ้นมาตัวพันเลยอ่ะ ครับ
อันนี้เป็นของแถมนะ
โอ้อุ้ยขอบคุณครับ
อุ้ย อุ้ยของครับ
ของแถม
อุ้ยมีของแถมด้วยเอาเพิ่มไหม เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เอาอยู่
โอ้
เดี๋ยวผม
ไปดูเล่น
โอ้
ใหญ่
ผมอยากลองคว่ำดูได้ไหมครับ
ได้ได้ได้ไปดูข้างหลังก็ได้
เออ เออ แต่ว่าคือวันนี้หัวข้อที่เราจะมาทำคือสองอันนี้
<laughs> ออกมาใหม่
อุ้ย อุ้ยสติกเกอร์ฮะสติกเกอร์สติกเกอร์ฮะทุกคน ตื่นเต้นแล้วอุ้ยอันนี้ให้เลยนะครับ
ได้
อุ้ย
เฮ้ย
นี่มัน สมุนภาพ เฮีย อุ้ยทุกคนที่มาได้หมดเหรอ
ได้ได้
เอาไหมอยากได้ไหม
เดี๋ยวจะลองอยู่แต่ดูก่อนจะลองรุ่นไหน
ลองขับ test ได้ถังสี่ลิตรสิบสี่ลิตร
อันนี้ถังน้ำมันสิบสี่ลิตรนะฮะ
สี่ลิตรกระจกไฟแฮนด์ให้มาเลย
อันนี้มาจากโรงงานนะฮะเห็นเหมือนกระจกแต่งเหล่านี้แต่โรงงานนะ
อันนี้ปุ่ม daylight ฮะเปิดกลางวันอันนี้เป็นไฟสูง
อืม
กลางคืนอันนี้เป็นไฟกลางคืนแล้วก็ถ้าเราเตาะมาข้างหน้าอย่างเงี้ยก็จะเป็นไฟสูง
อ๋อ
อันนี้เป็น shift light เวลาเราจะเร่งแซง
จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ <laughs> กล้องอ่ะ
ไม่ออกแล้วไม่ออกแล้ว
Audio เนี่ยคือเวลาเราขาตั้งลงมันจะมีคำว่า audio แต่ถ้าเราขึ้นเนี่ย
อ๋อ
side stand จะหายไปนะครับ
อ๋อ
อ๋อครับผม
อ๋อ
อันนี้ traction mode ปรับทิป
อันนี้เป็นทริปทริปนี้แปดสิบแปดจุดหก อ๋อ
ก็คือสามารถกดตรงนี้ได้เลยใช่ไหมพี่
ได้ครับ
อ๋อครับ
Traction Control ปิดเปิดได้
อันนี้ traction control ถ้าปิดเปิดนี่ต้องกดค้างเหรอครับหรือยังไง
ครับผม
อ๋อครับ
ไฟ ไฟไฟฉุกเฉิน
เฮ้ยไฟ hazard ไฟไฟผ่ามา
ไอ้ตรงข้างๆเนี่ยเราไม่ถ้าเราไม่ชอบเราแกะออกได้ไอ้ตัวสะท้อนแสง
อ๋อ
อ๋อนี่
ว่ากฎหมายยุโรปเขาให้มีติดไว้เฉยแต่ถ้าเราไม่ชอบเราก็แกะออกได้
อ๋อครับผม ถ้าลมก็จ่ายจ่ายแค่นั้นเอง
เฮ้ยถ้าล้มก็บอกพ่อเอารถให้ผมเลยพ่อ
เหลี่ยมเหลี่ยม
เรียบจัด
เป็นตัวล่าสุดปี
ตัวนี้
สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ เป็นตัว Triumph Speed สี่ร้อย
ใช่ครับก็คือ
แล้วก็ Dominar
แล้วก็ สิ่งที่เราจะแบบคุ้นเคยกับ Triumph นะครับ ก็คือตาไฟกลมนะครับ แล้วก็ความเป็นเรียกว่าคลาสสิก modern คลาสสิกเก่าๆคันข้างหลังอ่ะคุณเห็นหมดไหมนี่แหละ แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะลดไซส์ลงมานะครับ ซึ่งเขาจะทำงานร่วมกับ Bajaj กับทางอินเดียนะครับ ทีแรกความรู้สึกตอนเห็นตรงๆนะฮะ ตรงเรือนไม้เนี่ย ผมคิดเลยนะ รถอินเดีย ทีแรกไอ้เราก็คิดแบบนี้เว้ย ถังมาก็มนๆโค้งๆแบบนี้ ปกติ Triumph ก็ทางถังตรงนะฮะแล้วแบบแบบนี้เฮียรถอินเดียชัดๆเลย พอนานๆไปปุ๊บจนเขามาเปิดตัวที่ไทยนะครับเราถึงจะได้รู้ว่าเฮีย ที อาร์ Series แม่งของ Triumph จริง มันสวยครับ ถ้าคุณอยากดูตัวรถจริงคุณมา Triumph ใกล้บ้านคุณได้เลยฮะถ้าไม่ใกล้บ้านคุณ เอ้ยถ้าไม่ใกล้บ้านคุณก็
ที่นี่เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ เอ็ม ทู อุบลราชธานี ซึ่งก็จะมี Triumph ของอุบลราชธานีอยู่ครับ ถ้าเจอ เอ็ม ทู ก็มานี่ถูกเลยครับ
อ่ารถคันนี้มีสเปคคร่าวๆเป็นยังไงบ้างครับ
สเปคเครื่องยนต์คร่าวๆคือเป็นเครื่องยนต์ สี่ร้อย ซีซี หรือกระบอก
โอ้ยมือสนอ อย่าจับดูจับดู
แล้ว เครื่องยนต์จริงๆ ปริมาตรกระสอบ <laughs> กระบอกสูบจริงๆก็คือ สามร้อยเก้าสิบแปด ซีซี นะครับ
มั่นใจ
มั่นใจ อันนี้มั่นใจเลย สามร้อยเก้าสิบแปด ซีซี นะฮะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดห้า หรือจะตีเป็น สี่สิบ เลยก็ได้ครับ ส่วนแรงบิดสูงสุดก็คือ สามสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ในมาในรอบ สามพัน รอบนะครับ ส่วนแรงม้าสูงสุดก็จะมาในช่วง แปดพัน รอบนั่นเองนะครับ
ไม่แน่นะครับ รุ่นนี้อาจจะเป็นรถของตำรวจก็ได้
ใช่ครับ ซึ่งราคาเนี่ย ผมบอกตามตรงนะ สำหรับ Speed สี่ร้อย จะอยู่ที่ แสนห้าหมื่น เท่าไหร่วะ
ประมาณ
ประมาณแสนห้าหมื่นนั่นเองนะครับ ซึ่ง คนที่อายุ <laughs> ยี่สิบแล้วสามารถมาลองรถได้เลยนะครับ ที่ศูนย์ไทอันแถวบ้าน
คนที่อายุยังไม่ถึงยี่สิบก็ เขาไม่ให้ลองนะครับ
ครับ อันนี้จะเป็นก้านเบรกนะ ก้านเบรกเขาก็จะทำเป็นตะปุ่มตะปุ่มแบบนี้ อันนี้ความความพิเศษของตัวพักพักเท้าของ Speed สี่ร้อย หรือว่า scrambler สี่ร้อย เนี่ยจะมีความต่างกันอยู่นะครับ แต่ว่า จะมีความคล้ายกันก็คือมันสามารถกดลงแบบนี้ได้นะฮะ คือเพื่อให้แบบเวลาเรายืนขี่มันจะกดลงได้ระดับนิดหนึ่งนะ ต่อมาก็จะเป็นพักเท้าคนซ้อนนะ พักเท้าคนซ้อนนี่สามารถดึงขึ้นลงด้วยง่ายๆนะ ส่วนเสียงที่ เราได้ยินไปเนี่ย เป็นเสียงสูบเดียวลูกโตที่ ผมมองว่ามันเป็นเอกลักษณ์มากเลยคุณ มันแบบตึบตับตึบตับตึบตับอ่ะ อืม เข้าถึงอ่ะ ส่วนรอบคันนี้จะเป็นไฟ หน้าแล้วก็ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี รวมกับไฟเลี้ยวด้วยนะครับ มีระบบความปลอดภัยก็คือหนึ่งแหละ Traction Control แล้วก็ เอ บี เอส นะครับ ซึ่ง สิ่งที่ตามมาต่อก็คือ คันเร่งนะครับ คันเร่งแบบ ride by wire นะ เป็นคันเร่งไฟฟ้าแบบ ride by wire เลยนั่นเอง
พวกระบบเบรกไล่ไฟดีเบรกนะครับมีมีไฟ shift light ไฟสูงไฟต่ำ
เออมีไฟไฟ shift light นะมีไฟสูงไฟต่ำนะครับมี
แล้วก็ไฟ
มีแต่นะ มีไฟเลี้ยว ซึ่งอยู่ที่ประกับแมนด้านซ้ายเราก็จะเห็นว่ามีปุ่มนี้
บอกไปดิเนี่ยที่ปรับโหมด
เอ่อที่ ที่
ปรับปรับโหมดนะครับอย่างที่ อย่างที่อ้าว insert ได้เลยใช่ไหมพี่
เอ่อ
ได้ครับ อ๋อ Traction Control ปิดเปิดได้
อ่าจะไม่ได้ไปกดอย่างนั้นเลยแหละครับก็ไปตัดเอา
อ่า อ่า เออนั่นแหละซึ่ง กูลืม <laughs> ลืมหมดแล้วซึ่งปั๊มเบรกเราฮะมาดูที่ปั๊มเบรกหน้านะครับปั๊มเบรกหน้าจะเป็นของไบเบรนะครับเป็นเป็น
ปั๊มกี่ pot ครับ
สองครับ
อืม แอร์เปล่า
อันนี้ไม่แน่ใจ <laughs> อันนี้อันนี้ผมไม่ได้อ่านสคริปต์มา
ครับปั๊ม
ซึ่งเป็นปั๊มไบเบซึ่งเป็นปั๊มลูกของแบมโบ้นะครับแน่นอนถึงความเบรกที่อยู่นะฮะ
ปั๊ม ปั๊มหน้าสอง pot นะครับปั๊มหลังหนึ่ง pot นะครับผม
แต่ครับปั๊มหลังจะเป็นหนึ่ง pot แบบ เป็นปั๊มหลังแบบเป็นหนึ่ง pot ลูกโตๆของไบเบเหมือนกันนั่นเองนะครับผม ต่อมาสิ่งที่น่าสนใจนะฮะ แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียสำหรับคนที่ซื้อไปนะนั่นคือเขาอาจจะไม่แถมเจ้าเรียกว่า เขาเรียกอะไรวะ
การหม้อน้ำ
เออการหม้อน้ำมานะครับสำหรับตัวของ Speed สี่ร้อยแต่
เพราะว่าคุณแม่เอาไปลุยอยู่แล้ว
ใช่ครับอันนี้
มันไม่ใช่รถลุย
อันนี้เป็นรถสายถนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนสำหรับตัว Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ ก็จะมีการหม้อน้ำแถมมาให้นะครับซึ่งราคาก็จะต่างกันอยู่ประมาณ สอง สองหมื่นนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี นะฮะเป็น Type C นะฮะ พอแล้วล่ะ
สิ่งที่ผมอึ้งมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ
อะไรฮะ
ยาง
ยางนะฮะมาดูที่ยางนะฮะ โอ้แน่ไม่เห็น
โอ้กูเห็นแล้วกูอายแทนเขาดิ
ยางคือ Pirelli Diablo Rosso
สาม
สาม <laughs> กำลังจะสองเลยเมื่อกี้ ซึ่งเป็นยางที่แพงไหมอะ
ก็คือยางพวกเนี้ยเอาง่ายๆคู่หนึ่งอ่ะห้าพัน up ยางตัวเนี้ยห้าพัน up ครับ
โอ้โหย้อนแสงแต่คุณจะมองไม่เห็นเลยเปลี่ยนมุมก่อน
เป็นยางที่ ดีมาก
ซึ่ง ปกติอะ
เฮ้ย พันสอง
จะให้
ถังน้ำมันกี่ลิตรครับ สิบเท่าไหร่
สิบสี่สิบสี่ลิตร
เอ
เฮ้ยเกือบลืมแล้ว
อ จุดปั๊มน้ำมันนะครับปั๊มไฟฟ้าก็จะมีสวิตช์ off run ไปผ่ามาแล้วก็สวิตช์สตาร์ท
ซึ่งสิ่งที่เขาให้มาอีกอย่างหนึ่งของ Speed สี่ร้อย ก็คือ นี่เลยครับนี่คือไม่ใช่กระจกแต่งนะฮะแต่เป็นกระจกที่เขาให้มาจากโรงงานเลยโดยเฉพาะนะครับก็คือ กระจกปลายแฮนด์นั่นเองนะครับ ปกติถ้าเราเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นกระจกแบบนี้นะฮะก็คือไล่มาแบบนี้เลย ใครที่สนใจเนี่ยเข้ามาติดต่อได้นะกับทาง
ที่ศูนย์ไทอาอุบลราชธานีที่เอ็มทู
ศูนย์ไทอัมอุบลราชธานีนะฮะ
มึงจะสวนกูพูดทำไมใครสนใจนะครับรถรุ่นนี้นะครับผมต้องสอนรุ่นนะครับสามารถมาทดลองขี่ได้นะครับผมภายในวันที่สิบสามถึงสิบสองถึงสิบห้า แล้วเดินหนีมันจะได้ยินกูหรอไม่น่ะถ้าใครอยากมาทดสอบก็มาที่ศูนย์ไทอาอุบลราชธานีนะครับอยู่ตรง อ่าจะเป็นเอ็มทูมอเตอร์สปอร์ตนะครับตรงบ้านจันทร์นั่นเองนะครับผมหรือตรงข้ามจะเป็นบ้านสาลินนะครับ แค่นั้นแหละครับ
ต่อมานะฮะเราจะมารู้จักกับเจ้า Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ นะครับเป็นรุ่นเล็กน้องสุดนะครับของ ตระกูล Scrambler นะครับที่ไล่มาตั้งแต่ เก้าร้อย จนถึงปัจจุบันก็คือ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ย เราจะเห็นถึงยางที่แบบว่าเป็น Dual Purpose มากขึ้น
รีวิวคันข้างหลังให้ดูหน่อยได้ไหม
คันไหน
คันข้างหลังอ่ะ คันนี้พิเศษจาก Speed สี่ร้อยยังไงครับหนึ่งอย่าง
หนึ่งยางครับยางที่เป็น Dual Purpose มากขึ้นนั่นเองนะฮะ แล้วก็เบาะที่มีความสูงมากขึ้นซึ่งเราจะเห็นถึงระดับความต่างนะครับของ Speed สี่ร้อย กับ Scrambler ได้ชัดเจนนะต่อมาคือ
การพ่อน้ำ
การหม้อน้ำนะครับที่ Speed สี่ร้อย ไม่มีนะครับแต่สำหรับ Scrambler เขามีกันนะฮะ แล้วก็มีการ์ดแข้งเครื่องข้างล่างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ อีกอย่างคือขนาดไซส์ยางมันต่างปะวะ
ไม่ต่างไม่ต่าง
ไม่ต่างเนาะ
อ๋อตัวนี้ไซส์เล็กกว่า
อันนี้เราไซส์เล็กกว่า อันนี้จะเป็นขนาดยางที่ไซส์เล็กกว่า Speed สี่ร้อยนะครับ
แต่มันจะดูใหญ่
แต่จะดู
เพราะว่าล้อมันเป็นล้อมันคนละไซส์ล้อมันใหญ่กว่า ถ้าดูหน้าล้อเผื่อตัวนี้จะ ล้อหน้าสิบเก้านิ้ว
ล้อหน้าสิบเก้าล้อหลังสิบเจ็ดนะแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะมี
กาดกันไฟ
การ์ดกันไฟนะตกใจหมดนึกว่ามันจะลง <laughs> แล้วก็ยังมีการ์ดแฮนด์ด้วยนะครับเป็น เป็นเรียกว่าอันนี้ของแถมจากโรงงานนะครับแล้วก็
ระบบที่เขาให้มานะครับอย่าง traction control นี่จะสามารถเปิดปิดได้นะครับเพื่อที่แบบเวลาเราเอาไปลุยทางดินนะครับเราจะสามารถปิดแล้วก็แบบ
แล้วก็
สามารถอัดได้เต็มที่นะครับโดยที่มันไม่กักเครื่องยนต์นั่นเอง
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เขาให้มามากกว่า Speed สี่ร้อย คือ เอ บี เอส ที่สามารถเปิดปิดได้นะครับแต่สำหรับ สี่ร้อย เนี่ยอ่า Speed สี่ร้อย เขาจะไม่ให้ เอ บี เอส เปิดปิดนั่นเองครับเปิดปิดไม่ได้อะไรครับแล้วก็มี
ได้
เฮ้ยของตัวนี้มันเปิดปิดไม่ได้แต่อันนี้เปิดปิดได้
แค่
ใช่
มั่นใจ
มั่นใจเปิดคลิปนี้เป็นดูเลย <laughs> อันนี้คือนวมกันแฮนนะ
การกระแทก
เออการการกระแทก ของ triumph นั่นเองนะครับ
มันก็ไม่ใช่นวมหรอกมันคืออะไรไม่รู้
อ่าไม่ใช่ แล้วก็เบาะเนี่ยจะปาดเป็นสองตอนนะครับแตกต่างจาก Speed สี่ร้อยนะครับที่แบบ <laughs> ตอนตอนนี้ ก็จะมีความต่างกันประมาณเท่านี้นะครับ ซึ่งต่อมาคือที่เราน่าสนใจคือ เห็นตรงคีบเครื่องนี่ไหมครับ อ่าสำหรับ Triumph เองเนี่ยเขาทำมาเนี่ย ทุกส่วนต้องมีประโยชน์นะฮะคีบเครื่องนี้เห็น เห็นว่าทำมาทำไมมีหม้อน้ำแล้วก็ มันใช้งานได้จริงนะ มันเป็นการระบายความร้อนด้วยน้ำแล้วก็ด้วยอากาศไปในเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับ ก็ หมดแล้วอ่ะหมดจะพูดแล้ว ก็หมดแล้วนะครับสำหรับ
เดี๋ยวอยากไปรีวิวด้านหลัง
คลิป คลิปที่มารีวิว สี่ร้อย ทั้งสองคันรุ่นใหม่ที่ หลายคนเขา แบบว่าจับตามองกันในปัจจุบันนี้นะ ราคาเริ่มต้นเนี่ยแสนต้นๆถึงแสนปลายๆนะครับ ก็ใครที่สนใจก็เข้ามาตามที่ Triumph นะครับ อุบลราชธานีได้นะครับ แถวบ้านจันทร์นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายคลิปหน้าสวัสดีครับ